โดด
ครับ
ลุงบีพางัดครับผมวันนี้นะครับ มาตีเหยื่อปลอมกับไต่โลดนะครับแล้วก็นาเต้ยนะครับ
ไอ้รอดขายฟัน
ขายประจำครับเดี๋ยววันนี้ก็มาแบบฝนตกๆเลยนะครับเดี๋ยวลองดูว่า เหยื่อปลอม ตี ตีทางผ่านแล้วกันมาตีผ่านๆเดี๋ยวเราจะไปตีเหยื่อสดกันตรงนู้นนะครับเดี๋ยวให้ดูไต่โลด ครับนี่ยังไม่ได้เริ่มตีนะครับจะตีไม้แรก
รออยู่เนี่ย
รอมึงคนเดียว
อ่ะเอาเลยกลางสายฝน
โหไล่สองวูบเลยเหี้ยไม่ยอมกัด
โดด
อุ้ยเฮ้ย
ยุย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 ไอ้เหี้ยมือไม้กูกล้องไปเลย
กองทัพแตก
กัดไม่โดนเหี้ย
ดีแล้วไม่โดนถ้าโดนเดี๋ยวมันไอ้นี่
จิบจิบจิบอยู่จิบอยู่จิบอยู่
ถ้าโดนเดี๋ยวมันเข็ด กัดไปทิ้งครับเมื่อกี้
ตามอยู่ตามอยู่ครับมาเป็นลูกเลยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยจิบอีกแล้ว วัด
มาเป็นลูกเลย
วัดสมือกล้องแบบตกกระจายเลยครับ เอาแล้ว
โอ้โหโดน
อือหือเห็นไหมครับเห็นไหมครับวิ่งมาเป็นทางเลย
กัดไม่โดน
ครับผมลุงบีพางัดครับวันนี้ขอวันวันนี้เราจะมาแบบแหวกแนวเว้ยเปิดแล้วปิดปิดคลิปในทีเดียวเลยเพราะว่า
เปิดเลยปิดเปิดแล้วปิดเลย
เออเปิดแล้วปิดเลยนะครับไม่ปิดตอนท้ายแล้วขี้เกียจหนาว
ถ้ามึงไม่ปิดกูความดันขึ้นแล้วนะ
ทำไมวะ
หนาวชิบหายเลย
เออครับวันนี้ก็มาตกชะโดนะครับด้วยแบบบรรยากาศที่แบบโดนฝนทั้งวันนะครับพายุนะครับเป็นไงผลประกอบการกี่ตัว
โอ้ยยกโชว์ดิ
อ่ะ
ไม่จะคุยเลย
ไป ย่อ
แต่ขอขอเด็ด
โอ้โหยกไม่ไหว
ขอเด็ดๆมาดูแล้วตัวได้ปะ
โอ้โห สุดยอด เฮ้ยใจเย็น ใจเย็น เฮ้ยใจเย็นเออโอ้ยงัดแรงแรงเออ แรง แรงแรงไป ไอตัวนั้นแน่เลยตัวใหญ่แน่เลย
ตัววิ่งมา
กระแทกหน่อยกระแทกหน่อย
สวิงว่ะ
เออ โอเค
ดู
พอพอนั่นแหละ ลากเข้านี่เลย ใจเย็นลากเข้านั่นไปเลย ตัวไม่ใหญ่มาก ไป ลากเข้าไปเลย ลากเข้าไปเลย
เบ็ดหนึ่ง
ไม่เป็นไร นั่นแหละลากเข้าไปเลย เนี่ยตัวที่ขึ้นอยู่แน่แหละ
เนี่ยดูเบ็ด
มันอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยไซส์ไม่ธรรมดา
ยังพันสายกับบีอยู่ป่ะเนี่ย
สองกว่า
พันครับ
เปลี่ยนก็ดี
เนี่ยของไว้เงี้ยนะ
เนี่ยแน่นอนกว่า รุ่งไปทาง gripper ไปทางนั้นเลย
เอา gripper ออกเลยแล้วก็เดี๋ยว จะเขามาแล้วค่อยปล่อย
จริงป่ะ จริงป่ะ
เฮียเนี่ย
นู่นมันฟองฟอดเลยเนี่ย อุ้ย
โอ้ย
เอาขนาดนั้นเลยเหรอ
กูพูดไง
โอ้โหนั่นเราฟองพุดเลย
เดี๋ยวผมเคลียร์ตัวนี้ก่อนนะ
โทษไปไม่ใช่หรอกมือผมไปโดน
ต้องใช้
มือมือผมไปโดนไง
ต้องใช้อะไรไหมลากลากมันมาได้ไหม
ไม่ต้องไม่ต้องลากขึ้นมาเลย เมื่อกี้มือมือไปโดนนี้ไงปักปักเลยดัง
อืม
เอามาเดี๋ยวมาฝั่งนี้เชื่อผมสนุกว่า
ไอ้อาย้ายมา
มานั่งรอกันนี้สนุกว่า
ฮะ
ตรงนั้นมันไกลแล้วมันชิดริมหลิ่งไป ไปย้ายมา แล้วก็ไอ้ปลาดุกไอ้ปลาไหลไปเฟี้ยงตรงนู้นด้านหน้า
มันอยู่ไกลเดี๋ยวไปเอาไม่ทัน
โอ้ก็ไปยืนเฝ้าไว้ดิ
ตัวใหญ่นะเฮ้ยตัวใหญ่นะ
แล้ววิ่งวะ
ถ้ามาอย่างนี้เดี๋ยวให้หลุดแล้วเอาสวิงมา
ไม่เป็นไรพ่อเดี๋ยวผมลากเข้าละ
เอาเอาที่มือ
ไม่รู้มันหลุดก็ได้มันนะเพราะแค่นั้นจบ
โอ้ตัวใหญ่เว้ย
เอาสวิงไว้เอาสวิงไว้
หลุดมันต้องโดดน้ำ หลุดมันโดดน้ำไม่ได้เพราะต้องกล้าด้วย
ตัวใหญ่ โอ้ยเยี่ยวตัวใหญ่เลยอะ ไม่กูเล่นอยู่
อย่าเล่นมาไว้เนี่ยลบ
สลิงดิได้สลิงปะ
ถ้ามาอย่างนี้นั่นเดี๋ยวพ่อไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
มันติดหญ้า
อ่ะ อ่ะ เจอปะป๊อปดิ ตัวใหญ่ปะ
โอ้ย
กระโดดออกเลย
พุ่งออก
อันนี้อ่ะ
ง่ายมากเลยอะ
อ่ะ ได้ปะ เอาเร็วเร็วโอ้ลากขึ้นแล้ว ลากขึ้นแล้ว เลยไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว เอาไปเป็นเพื่อนมันตัวนั้น
คือตอนนั้นยังไม่ได้เอา gripper ออกเลย
เดี๋ยวขาด
เนี่ยมันตัวใหญ่
มีใหญ่
โอ้
ตัวนี้ไซส์
ใหญ่ใหญ่
อ่าเลย
ดีไซส์ดี
ใหญ่ นะจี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  ไม่เมื่อกี้เห็นสายลากแว้งลากหรือเปล่า
โอ้โหปลากูง่อยแรกเลยเนี่ย
โอ้ยตัวเนี้ย ตัวเนี้ย
ไปสวิงไปสวิง
ตัวเนี้ย สี่บวก
ใส่ตัวนู้นใช่ไหมเพราะ
ไปกระชังเลย
ไม่ถึงรู้หรอก
มันอย่างนี้เลย
แย่วนิ้วเข้าไปนะ
ว้าวรุงบีพางัด
สงสารพ่อที่บ้านเลย
โอ้
พวกมึงนี้
นาเต้ยไหน
ยังไม่
ไหนเอามาเทียบกันหน่อย
โอ้ทำงานได้ไง อืม
ให้ดูได้อันนี้เกือบห้า
เอาไว้ในบ่อนี่เหรอ
บอลนี้ไหมหรือว่า
ไว้ไว้บ่อนี้แหละล้างไว้เลย
บ่อนี้น้ำเยอะได้อยู่
ชอบจะล้างให้ตอนนี้
นี่ครับเป็นไงเบ็ดให้ดูเบ็ด เบ็ดเหยียดเลยนะครับเบ็ดเบอร์ประมาณสิบเจ็ดสิบแปด ได้มั้ง <laughs> นะครับตัวที่ ตัวที่สามปะ
สาม
เออวันนี้ตัวที่สามนะครับตกกลางสายฝนเลย
เลย
ปลามันอยู่ข้างลิง เอ้าติดอะไรอ่ะ
อยู่ตรงนี้แหละครับ
โอ้
โอ้สายใหญ่เลยนะ ไอตัวที่ขึ้นเนี่ยเพราะ ไอตัวที่ผมโยนลงไปที่ผมบอกขึ้นสวยๆ
ข้างบน
ได้ครับ
อืม นี่ปลามันใช้ข้างลิงอยู่แล้วพ่อโผล่ไปบนบุ้ยออกไปเลย
อ๋อวิ่งเหรอ
อืมวิ่งออกไปมันไม่อยู่มันไปอยู่โคนบนเบ็ดมันไม่ไปติดเบ็ด
แต้มที่สี่ โอ้ยมัน นี่
กดครับกด กดเลยวะ
หมดแล้วพอเอ้ย
ยังดิ
ไว้ก่อนก็ได้
โอ้สวยด้วยตัวนี้
แต้มที่สี่ครับผม ตัวสวยนะครับ
อืม
ลองลอง
แล้ว
ลองลองชั่งน้ำหนักดู
โอ้โห
มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้โอ้ใส่สามที่ไหนล่ะ ใส่
สาม
บ้าใส่ใหญ่ ไงมีอะไรอยากจะบอกไหมครับ โหตัวยาวอะ
อืม
ประมาณประมาณเท่าไหร่ผมว่า
สามกว่าสามกว่า
ประมาณสามสี่โล
ดำดำเมี่ยมเลยตี
กัดดีครับกัดดีมากเลยวันนี้
ตีนานไหม
ทั้งที่อากาศไม่ค่อยดีนะแต่กัดโหกัดสนุก
ตัดสนุกด้วย
ก็กัดไม่โดนหลายทีแต่พอดีมันตัวนี้มันสมควรตาย
อี
เจอโปรเข้าไป
สองตัวคู่เลยนะครับก็วันนี้ได้ทั้งหมดห้าตัวนะครับเหยื่อสดนะครับไส้ปลาทูได้สาม
เดี๋ยวดูนะครับจับปลาหลุดนะ รับรองโดนด่าแน่
แล้วก็เหยื่อปลอมสองตัวนะครับ
ยาส่งมาแล้ว
นะครับยังไงก็ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับสับข่าสับตะไคร้ให้พวกเราด้วยนะครับแล้วก็หมายหน้าจะไปที่ไหนก็รอรับชมแล้วกันบ๊ายบาย
เอาไปเถอะเอามาแล้วไก่ ปลาส้มอ่ะก็นี่ไงสามตัวทำปลาส้มส้มขอขอขอแบบแจ่มๆเลยนะโทรไปคุยกับคนทำนี้นะโทรคุยกับฝ่ายผลิตผมไม่คุยไม่คุยไม่คุยให้ไม่ติดต่อฝ่ายผลิตผมเนี่ย
ว้าวตัวใหญ่มาก ห้าตัว